สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบคอลลาเจนนะคะ ซึ่งวันนี้มี My Collagen มาให้เราทำการทดสอบนะคะว่า My Collagen ของเราเนี่ยทำไมถึงเป็นที่ต้องการตามท้องตลาดอย่างมากเลยนะคะ เป็นคอลลาเจนที่มาแรงอันดับหนึ่งในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะ เราจะมาดูกันว่า My Collagen ของเราเนี่ยมีส่วนผสมของแป้งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในท้องตลาดในปัจจุบันนี้นะคะ บางยี่ห้อได้มีการผสมแป้งลงไปในคอลลาเจนเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณนะคะ ดังนั้นเราจะมาพิสูจน์กันค่ะว่า My Collagen ของเราเนี่ยมีแป้งผสมอยู่จริงไหมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มีอุปกรณ์ที่เตรียมไว้เราพร้อมแล้ว แล้วก็ เราได้เทน้ำดื่มไว้ในบีกเกอร์ทั้ง3นะคะ 40 มิลลิลิตร เราจะเทแป้งมันนะคะ ลงไปใน บีกเกอร์ที่2ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะ เท คอลลาเจนนะคะ My Collagen ของเรา ลงไปในบีกเกอร์ที่1นะคะ ค่ะ และคอลลาเจนตามท้องตลาดนะคะ ลงไปในบีกเกอร์ที่3นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคนนะคะ แป้งเพื่อให้ละลายกับน้ำดื่ม ก่อนที่จะทำการทดสอบกับไอโอดีนนะคะ ซึ่ง ในการทดสอบไอโอดีนกับแป้งนะคะ จะมีการ เมื่อทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ดังนั้นถ้าคอลลาเจนยี่ห้อไหนที่มีการผสมแป้งเพื่อเพิ่มปริมาณ ก็จะ เมื่อหยดไอโอดีนลงไปแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้เราจะเริ่มคนบีกเกอร์ที่1นะคะ ก็คือ My Collagen ของเราจะสังเกตได้นะคะ การละลายน้ำละลายได้เร็วมากเลยนะคะ ของเราจะเป็นคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ คอลลาเจนเปปไทด์ซึ่งใน1ซองจะมีคอลลาเจนเปปไทด์ถึง 10,000 มิลลิกรัมทีเดียว และนอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกถึง 14 ชนิดที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณนะคะ ผมแล้วก็สุขภาพ นะคะ อันนี้จะเป็นคอลลาเจน บีกเกอร์ที่3นะคะ เป็นคอลลาเจนตามท้องตลาด เราก็จะคนให้ละลายในน้ำให้หมดนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำการทดสอบกับ ไอโอดีนนะคะ โดยเราจะเริ่มหยดไอโอดีนที่ แป้งก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ลองดูก่อนนะคะ ว่าหยดลงไปในแป้งแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงจริงไหมนะคะ 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะว่าเมื่อไอโอดีนทำปฏิกิริยากับแป้งนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงในทันทีนะคะ เราหยดลงไป 5 หยดเท่าๆกันในบีกเกอร์ที่1นะคะ ก็คือ My Collagen ของเรา 1 2 3 4 5 ค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยนะคะ My Collagen ของเรา นะคะ มาดูยี่ห้อที่ บีกเกอร์ที่3นะคะ ยี่ห้อตามท้องตลาดนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะโอ้เริ่มมีปฏิกิริยาการเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเราคน แป้งกับไอโอดีนนะคะ มีการเปลี่ยนเป็นสีม่วงอย่างชัดเจนนะคะ My Collagen ของเราเมื่อละลายกับไอโอดีนไม่มีการเปลี่ยนสีค่ะ ของเราไม่มีการผสมแป้งอย่างแน่นอนนะคะ มาดูยี่ห้อตามท้องตลาดนะคะ ปรากฏว่า เมื่อคนแล้วมีการเปลี่ยนเป็นสีม่วงอย่างชัดเจนเลยค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยนะคะ จากการทดลองนี้นะคะทำให้เราทราบได้ว่า My Collagen ของเรานะคะ ไม่ได้มีการผสมแป้งเพื่อเพิ่มปริมาณแต่อย่างใดนะคะ น่าชื่นชมมากเลยนะคะ แต่ว่า ยี่ห้ออื่นๆนี้เราก็ไม่มั่นใจนะคะ ถ้าท่านอยากจะลองพิสูจน์ดูก็สามารถใช้วิธีการทดสอบแบบนี้ได้นะคะ แต่สำหรับ My Collagen ของเรามั่นใจชัวร์ 100% ค่ะ ดีและไม่มีแป้งแน่นอนค่ะ